การแสดงพิธีเปิดกีฬากลุ่มอำเภอเนินขาม เนินขามเกม ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านทุ่งโพ โดยการแสดงสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ในการแสดงชุดรากไทย เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความไว้อาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์สำคัญ ในการฟื้นฟูและรักษาศิลปะโขนไทย ให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างงดงาม ด้วยใจอาลัย ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ และขอนำการแสดงในครั้งนี้เป็นเครื่องสำนึกในพระเมตตาและพระปณิธาน แห่งการสืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยสืบไป
ตรงนี้เข้าได้เดี๋ยวจะไปตามพวกนั้นก่อน
ปรบมือดังๆให้การต้อนรับนักแสดงพิธีเปิดสนามเนินขามเกมครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในปีนี้
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้าน นิดลมยังคงยืนได้ รากที่หยั่งลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนาน เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เหล่าลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยธำรง ลม จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้าน ริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนานเพราะเรามีราก รากแห่งวัฒน ธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้น ไทย ให้มัน ยืนยง คุณพระช่วยธำรง รา เอ่
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ กับผู้แสดง กราบลงอย่างสุดสวย